สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราไปเที่ยวเรือสำราญกันค่ะ ไปกับครอบครัวหนึ่งอาทิตย์ค่ะ มากับเพื่อนๆมาเที่ยวด้วยกันค่ะ เรามาขึ้นเรือที่คีลค่ะ เอารถมาจอดที่ Park and Ride ค่ะ แล้วก็จะมีรถรับส่งค่ะ อันนี้รถเขาไปส่งเราค่ะ ถึงที่ท่าเรือเลยค่ะ ถึงเวลากลับเขาก็มารับเราแล้วก็นำเราไปที่จอดรถของเราค่ะ ป้ากับครอบครัวใช้เวลาขับรถจากสตุตการ์ดมาที่คีล ประมาณสิบกว่าชั่วโมงค่ะ ก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่ากิโลค่ะเพื่อนๆ นั่งรถจนเหนื่อยค่ะ เรามาพักที่คีลหนึ่งคืนค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าไปเที่ยวบนเรือนี้แพง แต่ไม่แพงเลยค่ะ เราไปเที่ยวหน้าโลกันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เอ่อไม่ใช่ช่วงหน้าทัวร์ค่ะ ก็เลยได้ประหยัดค่าเดินทางมากค่ะ เราจ่ายไปคนละ หนึ่งพันสองร้อย ยูโรค่ะ พร้อมเครื่องดื่มและก็อาหารทุกอย่างบนเรือค่ะ คือดื่มทานอาหารค็อกเทลทุกอย่างค่ะ เรือลำนี้บรรจุนักท่องเที่ยวได้ ห้าพัน คน แล้วก็เอ่อครูด้วยประมาณ หนึ่งพัน คนค่ะ นี่เราก็มาเช็คอินค่ะ เช็คเหมือนขึ้นเครื่องบินเลยค่ะ เราจะเดินทางประมาณสองวันค่ะ จากคีลไปที่ออสโลค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ต่างๆค่ะ เราก็สามารถดื่มเครื่องดื่มได้ทุกที่ค่ะ ที่เขาจำกัดให้ว่าจะดื่มอะไรได้ค่ะ ตรงนี้ก็ดูรายการคาร์ดต่างๆ รายการห้องอาหารต่างๆ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นลิฟต์ค่ะ นี่จ้าห้องของเราค่ะ นี่จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ตู้เสื้อผ้าเนาะ ของ AIDA เราไม่เคยขึ้นเรือ AIDA ค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำค่ะเพื่อนๆ โอ้ห้องน้ำเขาก็กว้างใหญ่ดีค่ะ ห้องน้ำกว้างสวยค่ะ ห้องน้ำกว้างสวยมากค่ะ ตรงนี้จะเป็นระเบียงค่ะ เราอยู่ชั้นสิบหกค่ะ นี่มองจากด้านล่างค่ะ มองไปข้างล่างค่ะ อันนี้จะเป็นเรือเทียบเรือเนาะเรือ อันนี้จะเป็นเรือเขามาเติมแก๊สค่ะ เรือลำนี้ เรือลำนี้เป็นเอ่อเรือลำใช้แก๊สค่ะ ตอนนี้เขากำลังเติมแก๊สอยู่ค่ะ ข้างบนนี้ อากาศดีค่ะวันนี้ ส่วนที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ฝันของหลายๆคนค่ะ นั่งทั้งวันทั้งคืนค่ะตรงนี้ จนกว่าเขาจะไล่ เพราะเขาปิดค่ะ ไม่ต้องเดินไปไหนค่ะเพื่อนๆ เดินวนไปวนมาเพราะว่ามีบาร์หลายที่ค่ะ ไหนๆเราก็เสียตังค์แล้วเนาะ เอาให้คุ้มค่าไปเลยค่ะ วันนี้เราจะทานฮอตพอตกันค่ะ ตรงฮอตพอตตรงนี้เราต้องจ่ายเองค่ะ จ่ายคนละ ยี่สิบหก ยูโรค่ะเพื่อนๆ ถือว่าไม่แพงเลยค่ะ จ่ายเฉพาะค่าอาหารค่ะ เพราะเครื่องดื่มเราฟรีหมดเลยค่ะ ส่วนผักแล้วก็เส้นต่างๆเรามาเติมได้ตลอดค่ะ สำหรับน้ำซุปฮอตพอต ครึ่งหนึ่งเขาจะทำเป็นน้ำซุปค่ะ อีกครึ่งหนึ่งจะเป็น น้ำกะทิค่ะเพื่อนๆ กะทิแกงแดงค่ะเพื่อนๆ แต่เขาจะใส่เอ่อเครื่องแกงแดงไม่เยอะค่ะ
Ja, holt doch raus. Ist schon fertig.
อร่อยมากค่ะ เป็นไอเดียที่สุดยอดมาก
Zwei Minuten hat er gesagt.
ค่ะ เดี๋ยวป้าจะมาทำทานที่บ้านกันค่ะ เพิ่งเคยเจอฮอตพอตใส่น้ำกะทิ ที่ตรงนี้ก็เป็นไอศครีมตรงนี้ก็ห้ามพลาดค่ะ
ตรงนี้จะเป็นไอศครีม
ตรงนี้ก็จะเป็นบุฟเฟ่อาหารต่างๆค่ะ แล้วแต่เราจะชอบทานค่ะ
Grille Leber ตับย่างมันตับย่าง Fisch gibt auch.
อาหารบุฟเฟ่ต่างๆค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ป้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ พาทัวร์บนเรือค่ะ